ตายหาด้วย ตาย
Double kill.
ตาย
Bomb has been planted.
เบียร์ โอ้โห <laughs> กำลังเหล่าไอ้สัส เปิดประเด็นเด็ดเคเอาอะเปิดประเด็นแล้วเว้ย
Let's go.
พูดมันก็ได้เบียร์เอ้ย มีไหมพูดมันก็ได้เอ้ย อย่างเงียบมันบ้าดี
นะครับ
นี่ไงคนแรกเปิดไว้ละ เบียร์พูดหน่อยเอ้ย
เอ้ยเจ็บหลายตัวแล้ว
เยี่ยม
ไปเลยไปเลย
สามแยกเจ็บโอ้โหไม่เวลาอัดแม่งโคตรแหลกอะ
เจอแน่
Double kill.
หมดไอสัตว์เอ้ย
มาโหดเอ้ยหลังหลัง อ๋อหลังเพื่อน
กูขอ ไอ้เหี้ยเอ้ย ท่านเอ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  เจ็บแล้วโดนระเบิดด้วย
อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนหรอกรอมันมากู้ระเบิดดิ
Bomb has been planted.
เจ็บแล้วตัวเนี้ยกลางมาเสกกลางมากลางมาแล้วกลางมาแล้ว ยิงเลย เอายิงเลยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ออกไปกาดเลยนี่ไง ไม่บอกนะมันเจ็บจะกลัวทำไม สะกิดเม็ดเม็ดสองเม็ดก็จบแล้ว
เอามีดฟันอ่ะ
Okay, let's go.
นี่ไงหงายไปหนึ่งตัวเลย
Headshot.
ห้าวเหรอ โอ้ยโอ้โห ซองเป่าเอวนซอง แน่มีตัวหนึ่ง สวย เสร็จเอาซองไปเป่ามันเลย ระวังหน่อยพูดอะ โอ้โหโอมศูนย์เลยเหรอ หน้าเอเสกหน้าเอ ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว เพื่อนเขาเอไปแล้วเสกไป อยู่เอบนนะเสกอยู่แท่นไม่ได้โดดแท่นไม่โดดแท่น
Bomb has been planted.
<laughs>
Okay, let's go.
ทำงานกันหน่อยทำงานกันหน่อย
จริงเปล่าที่หนึ่งยาวใหญ่เลยนะ กระตุกเฉย
เยอะนะยาวอ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ
ได้ เดี๋ยวยิงให้ นี่ไง
Headshot.
นี่คือหลอยตูดกูอะ
Helmet protection.
โอ้โหแม่งอย่างแหลกอะ เวลาคลิปไม่อย่างแหลกดูคนอื่นไม่แหลกนะตัวเองเล่นแม่งแหลก ด้านหลังอะ
เพื่อนโดนแล้ว
สวย สามแยกมาหลังหลัง สวย อยู่บีบักบีบัก เปิดประเด็นเฉาะแม่งจวงดิ ไปแล้วไปบีลึกแล้ววางเลย เดี๋ยวไอ้บนอะ มาแล้วซ้ายมาแล้ว ตะเกียมันเข้ามาบีลึกแล้ว มาแล้วเข้าบีแล้วมันเข้าบีแล้วเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวมันมาแล้ว
เส้นใหญ่ใส่กะทิพี่
เดี๋ยวเพิ่งเงียบก่อนเงียบก่อน โอ้โหหลังไอ้เหี้ยทำไมเสี่ยวมันอยู่แถวเหมือนบีลึกวะ
เส้นใหญ่ใส่กะทิ
All right, let's move out.
ยังได้อยู่ อ่ะ ไม่ได้แอมหรอก <laughs> หน้าแตกเอ้ยไม่แตก
จิตสัมผัสเว้ยจิตสัมผัส
เอ้ยแต่กี้มันก็เหมือนอะไร
ดู เอาแกนอนหน่อย
เอออย่าเพิ่งเงียบก่อนวออยู่เดี๋ยววอเสร็จก่อน แต่กี้เสียงแม่งเหมือนอยู่บีลึกจริงๆนะเว้ย
ฮักกาลิน่ามา
โอ้โห
โอเคนะถ้าการหน้ามา
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปหาพี่น้ำอีกพรุ่งนี้ วันนี้แหละจะพาไปหาพี่น้ำ
เออเรื่องมึงพอ
อืม เที่ยนี้กูเมื่อคืนมึงแบบ
พูดเองกูก็ไม่ให้
เที่ยนี้กูสัตว์เอ้ยรถกูเล่นสองคน
อย่าบ่น
ครับครับ
<laughs> มันจะแกล้ง <laughs> แม่งเลือดเหลือหนึ่งเอาเลยยิงดิ เอาโหหลังมาสามตัวฮัลโหลวางบีเลยหลังมาสามตัว วางบีเลยด่วนๆวางบีด่วนๆเลย นายเสกมาแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ยมาคุ้มกันบีหน่อยเด็ก
เดี๋ยวเพิ่งเสกมันดูไอ้บนให้ไปเลย เสกไปเลยไปเลยไปบีเลยไปบีเลยมันหนีไปแล้วมันถอยหมด แล้ว
Bomb has been planted.
อีกคน
ดูให้หน่อยมายังกลางอ่ะดูให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวดูให้ ไอ้เสกมึงดูฝั่งนู้นไปฝั่งขวามึงอะห้องบีลึกอะเดี๋ยวให้มันดูกลางเอง มารับบีลึกอะ สวย กลางมา อีกตัว อีกสองกลางอีกสอง สวยอีกตัว สวยโอ้โห แม่งหมดเลยยัดเค
Red team win.